ใครกำลังมองหาซื้อบ้านใหม่บ้างคะ คลิปนี้อาจารย์มีคำตอบให้นะคะว่าในการเลือกซื้อบ้านเนี่ยเราควรที่จะดูในเรื่องอะไรบ้างนะคะ อาจารย์ก็ได้เดินสำรวจบ้าน วัดทิศบ้าน เพื่อที่จะดูว่าทิศบ้านนี้สมพงษ์กับเจ้าของบ้านหรือไม่นะคะ ก่อนเป็นอันดับแรกเลยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยแมทกับดวงของเจ้าของบ้านนะคะ เราก็ทำอะไรก็จะยิ่งรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นค้าขายรับราชการหรือทำอะไรก็ตามสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ที่ได้ตรวจดูแล้ว เนื่องจากผู้ซื้อเนี่ยเกิดปีระกานะคะ ในวิธีการดูของอาจารย์เองนะคะ จะดูว่าบ้านเนี่ยพิงทิศอะไร เพราะว่าในการดูทำเลที่อยู่อาศัยของคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะดูว่าให้พิงภูเขาเป็นหลักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยจะต้องพิงหลังทิศอะไรที่แมทกับเรา เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เกิดปีระกา ทิศที่เหมาะสมกับคนที่เกิดปีระกา เป็นทิศมะเสงนะคะ แล้วก็เป็นทิศฉลู แล้วก็เป็นทิศมะโรง แต่ว่าบ้านที่อาจารย์ไปดูนะคะ เป็นทิศฉลูก็จริงนะคะ แต่พอดีว่าในตรงเข็มทิศเนี่ยจะตกตัวที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยแนะนำทางผู้ซื้อว่าบ้านหลังนี้ไม่ควรที่จะซื้อนะคะ ท่านใดที่อยากให้อาจารย์กับทีมงานนะคะ ไปตรวจดูการซื้อบ้านนะคะ หรือดูโรงงานใดๆก็ตาม ติดต่อตาม LINE แอดที่ขึ้นไว้ด้านนี้ได้เลยนะคะ และติดตามอาจารย์ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ